อย่าพูดสิเครียดนั่งเครียดนี้เลยอ่ะแบบแอนร้องเพลงเราด้วยอ่ะแล้วร้องดีแล้วแล้วหลินน่ะพี่เครียดต่อเลยอ่ะแบบเอย่าตกนะใครเหยียบเครียดออออกนะเียแวง๋อไอ้นี่ไอ้เครียดสาวใส่บิ bikini ทำเหมเอยอ๋อในวันจันชอบมากมีวันจันเลยวันนะผูดเลอะจาวันต่อไปเลียกนเรื่อยๆเอ๊ะจัแก้วด้วยแก้วแ้วาเอาอีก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 ข้าอตกปาข้าวปกขึ้นกําลัเได้ก้าติปาาใช่ไหมขาติปาข้าติปากน้ำลายหอน้ำลายยอะน้ำลายยอน้ำลาย้ห โอ๊ยต้องหัวอาน่เอ๊อร่อยเลยโอ้ว้แกนี่เธพูดอะไรสกปกสปกอร่อยด้วยออสำส่ัวๆอยู่ะอะไรวันจันทร์อะไรมันเด ไรมอะไรมันเดยงปักไก่แดงออกแล้วมันน่าจะพุ่นแลวกว่าแก่ขวานนี่ที่นึงมันร้อย <laughs>